ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำโปรแกรมเกมทายคำศัพท์กันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการ new JFrame form ขึ้นมานะคะ คลิกขวาค่ะ new JFrame form ค่ะ ในหน้านี้นะคะเราจะทำการเป็นหน้า index นะคะ ก่อนเข้าเกมค่ะ โดยใช้เครื่องมือ 2 ตัวนี้นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเป็น JButton ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ JLabel ค่ะ
โดยอย่างแรกนะครับ ต้องตั้งค่า JFrame ก่อนนะครับ โดยพอกดตรงนี้ครับเราก็จะมี property ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะกดคลิกขวาครับ แล้วก็ property ตรงนี้ก็ได้ครับ โดยอย่างแรกครับ เราจะไปตั้งขนาดนะครับ ตรงนี้ครับ เป็น 800คูณ600 ครับ ตามรูปที่เราจะ import เข้ามาครับ แล้วอันต่อไปครับ ผมจะทำให้เฟรมเราไม่สามารถขยับได้ครับ โดยไปติ๊กถูกที่อันนี้ครับ จะทำให้เฟรมเราไม่สามารถขยับไปไหนได้ครับ เพราะว่าเราจะบังคับให้กดปุ่มครับ อันต่อไปครับ เราจะมาจะ add รูปเข้าไปครับ โดยใช้ JLabel ครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็ property แล้วก็ไปที่ไอคอนนี่ครับ โดยเรา add ในการ add รูปครับ เราใช้ตรงไอคอนนี้ครับ เราก็กดตรงนี้ครับ จุดจุดจุดนี่ครับ ครับ ถ้าเรามีรูปอยู่ในโฟลเดอร์ของโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปได้ครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีครับ ให้เรากด import to project ครับ ครับ เราก็ไปเลือกรูปครับ ว่าอยู่ไหน เราก็เลือกรูปเลยครับ แล้วก็กด next ครับ ครับ แล้วก็กด finish ตรงนี้ครับ ครับก็เราก็ได้รูปมาครับ แล้วกดโอเคครับ แค่นี้เราก็จะได้รูปมาแล้วนะครับ เพราะว่าเรา fix ขนาดรูปมาแล้วครับ คือ 800คูณ600 แล้วคราวนี้เราก็เอามาใส่แล้วก็ลากให้เต็มรูปได้เลยครับ แล้วอันต่อไปครับคือ button นะครับ อันนี้จะทำให้เป็นปุ่มคลิกเข้าไปข้างในนะครับ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยครับ คราวนี้ครับเราก็จะมาเขียนโค้ดใส่ใน button ตรงนี้นะครับ โดยที่คลิกขวาแล้วก็ event ครับ นี่ครับ แล้วก็ action แล้วก็ไปที่อันนี้ครับ ครับ โดยอันนี้ครับผมทำเป็นให้ new object ของ form 2 ขึ้นมานะครับ โดยเรียก form 2 ขึ้นมา โดยใช้คำสั่ง form จุด set visible ให้เป็น true เพื่อจะได้เรียกขึ้นมาครับ แล้วก็ set visible จุด false คืออันนี้คือเราจะเซตตัวเองนะครับให้หายไปครับ
ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างอีกหนึ่งเฟรมนะครับ ไปคลิกขวานะครับ New JFrame Form นะครับ โดยตั้งชื่อว่า G2 ครับ แล้วกด Finish ครับ
พอเราได้ฟอร์มมา1ฟอร์มแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่เครื่องมือตามรูปนี้เลยนะครับ โดยอันแรกครับ โดยใช้ Label นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีต่อไปจะมีใช้ button นะครับ แล้วก็จะมีใช้ pane นะครับ อันนี้ครับ pane แล้วก็จะมีใช้ Textfield นะครับ ต่อไปก็จะใช้เมนูนะครับ โดยอันดับแรกครับ เราจะมาทำพื้นหลังตรงนี้กันนะครับ โดย เราเอา label มาหนึ่งอันนะครับ ลากใส่ลงไปนะครับ คราวนี้กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ property เราก็จะ add รูปเข้าไปนะครับทำเป็น background นะครับ โดยกดอันนี้ครับ ตรงไอคอนนี่ครับ แล้วเราก็ import to project ครับ คราวนี้ครับเราก็เลือกรูปที่เราจะทำเป็น background ครับ แล้วเราก็กด finish ตรงนี้ไปเลยนะครับ พอเราได้ครับ เราก็กำหนดขนาดรูปกับฟอร์มครับ ให้พอดีกันนะครับ โดยของผมนะครับ ผมได้กำหนดรูปนี้นะครับ มีขนาด 748 นะครับ แล้วก็ 300 ครับ โดยกว้าง 748 และสูง 300 ครับ คราวนี้ผมก็เอามาใส่นะครับ เป็น background ข้างหลังนี้ครับ เราก็ได้ background หนึ่งอันนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เห็ดเข้าไปนะครับ โดยทำเป็นว่าถ้าเราตอบผิดครับ เห็ดเราก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ โดยผมจะให้มันผิดได้ 5 ครั้งนะครับ ผมก็ต้องใส่เห็ดไป 5 ตัวครับ โดยผมก็จะทำ ใช้ label นะครับ เข้ามา 5 อันครับ พอเราได้ 5 อันนะครับ คราวนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เราโดยแต่ละอันที่เรากำหนดรูปตามขนาดที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ โดยกด property แล้วก็ไปที่ไอคอนนี่ครับ แล้วก็ import เข้ามาครับ รูปเห็ดครับ แล้วก็กด finish นะครับ เราก็ได้รูปเห็ดมาแล้วนะครับ พอเราได้มาครับ เราก็เรียง ให้ได้ 5 อันเลยนะครับ เพื่อที่เวลาเราตอบผิดนะครับ มันจะได้ทำเหมือนกระโดดไปเรื่อยๆครับ เราต้องเรียงดีๆนะครับ ต่อไปเราก็ มีรูปมาริโอ1ตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ property แล้วก็ไอคอนนี้ครับ แล้วก็ import เข้ารูปมาริโอเข้ามา1รูปนะครับ คราวนี้เราก็จะได้เห็ดกับมาริโอแล้วครับ โดยตรงนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมี move up นะครับ กับ move down นะครับ โดยเราต้องกำหนด background ตรงนี้ครับ ให้อยู่ล่างสุดนะครับ เพื่อที่มันจะได้เป็นอยู่ข้างหลังสุดนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เรียงลำดับเลยครับ เรียงลำดับเห็ดเลยครับ จาก4ไป3ไป2ไป1ครับ แล้วก็มาริโอมาริโอจะได้อยู่หน้าสุดครับ คราวนี้เราก็จะมาทำ game over กับ win นะครับ โดยให้มันอยู่ข้างบนสุดตรงนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด property แล้วก็ icon แล้วก็ import เข้ามาครับ import รูปเข้ามา โดยเราจะให้มันอยู่หน้าสุดนะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนตรงนี้ครับ ขึ้นมาให้มันสุดเลย ให้มันเหนืออยู่มาริโออีกครับ แล้วก็พอเราได้เก win นะครับ แล้ว game over ก็ทำเหมือนกันครับ โดย property แล้วก็ไอคอนนี้ครับ แล้วก็หารูปขึ้นมาหนึ่งรูปครับ เป็น game over คราวนี้เราก็จะได้เห็ดได้ game over ได้ win ได้ background นะครับ แล้วก็ได้มาริโอมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำ choice นะครับ รูปที่เราจะให้ทายคำศัพท์นะครับ โดยผมมี 5 รูปนะครับ นี่ครับ 5 รูปทำเหมือนเดิมนะครับ add รูปเข้าไป 5 รูปครับ พอเรา add รูปเข้าไป 5 รูปนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาจัดเรียงครับว่าถ้ามันอยู่บนสุด มันก็จะอยู่หน้าสุดครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนลงไป มันก็จะไปอยู่ข้างหลัง แปลว่าอันแรกครับผมตั้ง Apple นะครับให้เป็นรูปแรก ผมก็ให้มันอยู่ข้างบนสุด แล้วก็ไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับ ผมก็จะใช้ Textfield ครับ อันนี้นะครับ Textfield อันนี้นะครับ ลากลงมาครับ เพื่อที่จะได้เวลาตอบคำศัพท์นะครับ ให้ตอบในช่อง Textfield นะครับ อันต่อไปนะครับ ผมจะใช้ pan นะครับ เข้ามาเป็น background นะครับ ตกแต่งให้สวยงามครับ โดยลากลงมาแล้วก็กางนะครับ ย่อขยายตามใจชอบเลยครับว่าให้มันอยู่ไง โดยที่ผมเอาพวกข้อมูลที่พวกรูปพวกอะไรครับ อยู่ใน pan นะครับ พอเรา เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ ผมก็จะใช้ button ครับ เวลากดตอบคำถามนะครับ โดยให้ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเช็คนะครับ เราก็ไปหา button ครับ แล้วก็ลากลงมา ครับ เราก็จะได้ โดยผมก็จะไปใส่ชื่อตรง text นี้ครับ ตรง text เลื่อนลงมา แล้วก็ตรง text ผมก็เลยใส่คำว่า submit ไปตรงนี้ครับ พิมพ์ลงไปได้เลย ครับ แล้วตรงนี้ครับ ตรง background ผมก็ปรับ โดยกดคลิกตรงนี้ครับ จุดๆๆนี้ครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลือกสีตามที่ชอบเลยครับ แล้วกดโอเค มันก็จะเป็น background ของปุ่ม นี้ไปเลยนะครับ ปุ่มต่อไปครับ ผมจะทำเป็นปุ่ม reset ค่านะครับ ผมก็จะใช้ button เหมือนเดิมครับ ใช้นี้ครับลากลงมาเหมือนเดิม แล้วก็ ใส่คำว่า reset ลงไปเหมือนเดิมครับ ตรง text ตรงนี้ครับ แล้วก็ background เหมือนเดิม ตั้งให้เป็นสีตามใจนะครับ สีไหนก็ได้ แล้วกดโอเค คราวนี้เราก็เริ่มจะได้รูปโปรแกรมแล้วครับ ขอให้เพื่อนๆจัดให้ดีๆนะครับ ว่าอันไหนมาก่อนมาหลังนะครับ จะได้ไม่งงครับ อันต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Menubar เนี่ยครับ เข้ามานะครับ โดยจะทำเป็น ปุ่มมีปุ่ม Help นะครับ นี่นะครับ โดยใช้อันนี้ครับ Menubar ลากเข้ามาครับ พอลากเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็ต้องลาก menu item นะครับ ไปใส่นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เพื่อที่เราจะทำให้มันมีหัวข้อเรื่องครับ ว่าเราจะใส่หัวข้ออะไรไปบ้างครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมจะทำมีผู้จัดทำกับวิธีการเล่นนะครับ ที่จะใส่ไปครับ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำการเขียนโค้ดให้กับปุ่ม Submit นะคะ โดยอันดับแรกนะคะ คลิกขวาค่ะ ตรงปุ่ม Submit ค่ะ เลือก Event ค่ะ ค่ะ ต่อไปเลือกเมาส์นะคะ แล้วก็เลือกที่เมาส์คลิกค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ในบรรทัดนี้นะคะ เราจะทำการสร้าง string ขึ้นมานะคะ 1 ตัวนะคะ ชื่อว่า keyb ค่ะ keyb นะคะ จะเก็บค่าของ Textfield นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้า Textfield นะคะ ได้รับค่าอะไรมานะคะ keyb จะมีค่านั้นด้วยค่ะ นั่นก็คือค่าของ string ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำค่า keyb นะคะ ที่ได้จาก Textfield นะคะ มาตรวจสอบ เงื่อนไขนะคะ โดยกำหนดทั้งหมดนะคะ 5 เงื่อนไขค่ะ โดยเงื่อนไขแรกนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า Apple ค่ะ เพราะว่ารูปแรกของเรานะคะ เป็นรูป Apple เราควรเรียงรูปนะคะ ตามลำดับเคสที่เขียนนะคะ โดยเรากำหนดเงื่อนไขว่าค่าที่ได้รับจาก Textfield นะคะ ใส่ค่าคำว่า Apple ลงไป ถ้าเหมือนในชื่อเคสนี้นะคะ เราจะให้แสดงตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ โดยเงื่อนไขแรกเราจะใช้ joptionpane นะคะ หรือที่เราเรียกว่านะคะ message box นะคะ ให้ขึ้นคำว่าถูกต้อง ส่วน null นะคะ คือสัญลักษณ์ที่แสดงใน message box ค่ะ โดยเมื่อ message box นะคะโชว์นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพของคำถามภาพแรกนะคะ หรือที่ชื่อว่า quest pick นะคะ เราจะ set visible นะคะ ให้เป็น false นะคะ แล้วภาพต่อไปที่ชื่อว่า quest pick 1 นะคะ ให้เป็น true ค่ะ และเซตค่า Textfield นะคะ ให้เป็นค่าว่างนะคะ โดยการใส่ฟันหนู 2 อันนะคะ เมื่อจบการทำงานนะคะ หรือจบเงื่อนไขนะคะ ในเคสแรกแล้วเนี่ย ให้เราใส่เบรกลงไปค่ะ ค่ะ โดยต่อไปนะคะ เมื่อเสร็จเคสแรกนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนชื่อเคสนะคะ ตามรูปนะคะ ที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นรูปที่ 2 ของเราเนี่ย เป็นรูป banana นะคะ เราก็จะตั้งเป็นชื่อ banana ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดตอบถูกนะคะ รูปที่โชว์ในรอบที่แล้วนะคะ ก็จะหายไปค่ะ แล้วก็จะขึ้นรูปใหม่ขึ้นมานะคะ ในที่นี้นะคะก็คือ quick one นะคะ ที่โชว์ในรอบที่แล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนค่าให้เป็น false นะคะ แล้วก็ขึ้นภาพใหม่ก็คือ quick two ค่ะ ให้ขึ้นมาเป็น true ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเสร็จในเคสที่2เนี่ย เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ กับเคสที่ 3 นะคะ ก็แค่เปลี่ยนชื่อนะคะ ตามรูปนะคะ โดยเคสที่3เนี่ย รูปของเราคือทุเรียนนะคะ หรือ durian นะคะ ถ้าตอบถูกนะคะ รูปที่โชว์นะคะ ในรอบที่แล้วเนี่ยก็จะหายไป แล้วก็รูปใหม่ในรอบต่อมาก็จะขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น quick pick 2 นะคะ ในรอบที่แล้วที่เราแสดงไปเมื่อตอบถูกปุ๊บ เราจะทำการเปลี่ยนค่าให้เป็น false ทันทีนะคะ แล้วก็ quick pick 3 นะคะ ในรอบต่อมานะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้เป็น true ค่ะ หลังจบทุกเคสนะคะ เราต้องใส่เบรกลงไปเสมอนะคะ ค่ะสำหรับในเคสที่ 4 นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมกับเคสที่ 3 ค่ะ ในเคสที่ 4 ของเราเป็นสตรอเบอรี่นะคะทำการเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนรูปนะคะที่ใช้ไปแล้วนะคะ เป็น false นะคะ ในที่นี้ก็คือ quick pick 3 นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น false ค่ะ แล้วก็ quick pick 4 ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น true ค่ะ พอจบเคสนะคะ ให้ใส่เบรกเสมอนะคะ เคสสุดท้ายนะคะ เคสที่ 5 นะคะ ก็คือ watermelon นะคะ ถ้าเกิดถูกนะคะ เราให้นูแสดงค่าถูกต้องทันทีเลยค่ะ จากที่เราตอบทั้ง 5 ข้อถูกแล้วนะคะ รูป win นะคะ ก็แสดงขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น default นะคะ default นี้นะคะ เราทำมาเพื่อถ้าเกิดสำหรับเราตอบคำถามผิดนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นการตรวจเงื่อนไขตามเคสค่ะ ที่เราได้ทำไว้นะคะว่าถ้าเกิดตอบคำถามผิดเราจะส่งค่ามาที่ default ทันทีค่ะ การตั้งค่า default นะคะ โดยอย่างแรกนะคะ เราจะทำตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะคะ เป็น integer ค่ะ โดยตั้งชื่อว่าเขานะคะ โดยที่เขาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะเขาในที่นี้นะคะก็คือเอาไว้สำหรับนับรอบในการตอบผิดนะคะ ต่อมาค่ะ if นะคะ เท่ากับถ้าเขาเท่ากับ0เนี่ย จะให้ทำตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้แสดง message box นะคะ ขึ้นคำว่าไม่ถูกต้อง แล้วรูปเห็ดในรูปแรกของเรานะคะ ก็จะหายไปค่ะ แล้วจากนั้นค่ะ รูปเห็ดในรูปถัดไปนะคะ ก็จะขึ้นมา แล้วให้เขานะคะ มีค่าเท่ากับ 1 แล้วเซตค่าของ Textfield นะคะ ให้เป็นค่าว่างค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเขานะคะเท่ากับ 1 นะคะ คือการตอบผิดเพิ่มอีก 1 ครั้งค่ะ โดยการตอบผิดทุกๆ ครั้งนะคะ เขาเนี่ยจะเพิ่มค่าทีละ 1 เสมอค่ะ ค่ะ โดยเงื่อนไขนี้นะคะ เห็ดรูปที่ 2 นะคะ ที่เมื่อกี้ได้ขึ้นมานะคะ ก็จะหายไปค่ะ แล้วก็เห็ดรูปที่ 3 ก็จะขึ้นมาแทนนะคะ ค่ะ แล้วก็ในต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดการตอบผิดอีก 1 ครั้งเนี่ย เขาก็จะแสดงค่าเป็น 2 นะคะ โดยที่เห็ดรูปที่ 3 นะคะ ก็จะหายไป เห็ดรูปที่ 4 ก็จะขึ้นมาแทนนะคะ และถ้าเกิดตอบผิดอีกครั้งเนี่ย เขาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 3 ค่ะ เห็ดรูปที่ 4 ก็จะหายไปค่ะ แล้วก็เห็ดรูปที่ 5 เนี่ยก็จะขึ้นมาแทน และค่ะ ถ้าเราตอบผิดถึง 5 ครั้งนะคะ เห็ดรูปที่ 5 ก็จะหายไปค่ะ และเกมนะคะ ก็จะขึ้นคำว่า over ค่ะ
แล้วเราก็ทำการเซตค่า variable ของ Mario นะครับให้เป็น false นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการตอบผิดครบแล้วนะครับ เราจึงทำให้ Mario นะครับหายไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเขียนโค้ดให้กับ Menubar นะครับ โดยอันแรกนะครับผมได้เซตตรงหัว Menubar นะครับ ชื่อว่า help นะครับ ตรงนี้ครับ โดยผมจะเขียนแล้วผมก็จะผมเอาเมนูเข้ามาใส่ตรงนี้ menu item ครับ เข้ามาใส่ 2 อันครับ โดยชื่อว่า ผู้จัดทำแล้วก็วิธีการเล่นครับ โดยผมจะเขียนโค้ดให้กับ 2 อันนี้นะครับโดยผมจะเขียนโค้ดใส่ไปนะครับ โดยคลิกขวานะครับ ตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ event ครับ แล้วก็เมาส์จุดคลิกนะครับ ครับ มันก็จะมาว่าถ้าเราคลิกนะครับ จะให้มันทำอะไร โดยแรกครับ ผมไปได้ new object ของ G4 ครับ G4 ของผมนะครับ ก็คือผู้จัดทำนะครับ ผมจะให้มันลิงก์มาหน้านี้นะครับ โดยผมก็ new object ของ G4 นะครับ โดยชื่อว่า F4 นะครับ โดยผมเอา F4 จุด set visible เป็น true นะครับ โดยให้มันโชว์นะครับ แล้วให้ this ก็คือ G2 นะครับ จุด set visible เป็น false นะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเล่นครับ ผมก็จะกดเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ event ก็เมาส์จุดคลิกครับ โดยฟอร์ม3นะครับ ผมได้ทำเป็นวิธีการเล่นนะครับ ผมจะทำให้มันลิงก์มาหน้านี้ก็เหมือนเดิมครับ G3 แล้วก็ตามด้วยชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมตั้งชื่อว่า F3 เท่ากับ new G3 ครับ โดยตั้ง G3 set visible เป็น true นะครับ แล้วก็ให้ G2 นะครับ เป็น false ก็จะหายไปให้โชว์แต่ G3 อย่างเดียวครับ ส่วนรูปนะครับ รูปก็คือเหมือนเดิมครับ คลิกที่อันนี้ครับ แล้วก็ไปที่ไอคอนครับ แล้วก็ import เหมือนเดิมครับ import แล้วก็หารูปไอคอนที่เราอยากได้ครับ มาใส่ แล้วกด finish นะครับ เราก็จะได้รูปขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม
ปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม Reset นะครับ โดยเราดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Reset เข้าไปนะครับ เพื่อใส่โค้ด อันดับแรกนะครับ ผมกำหนดค่าให้เขาเท่ากับ 0 เมื่อคลิกปุ่ม Reset เพราะจะเป็นการกำหนดค่าการนับการตอบผิดให้เป็น 0 นะครับ ผมจะเซตภาพแรกให้โชว์ภาพ Apple โดย Quest Pick แรกให้เป็น True แล้วภาพคำศัพท์ที่เหลือให้เป็น False และโดย Monster เป็นรูปเห็ดที่อยู่ภาพแรกนะครับ ให้เป็น false โดย Monster นะครับ เป็นรูปเห็ดที่อยู่ภาพแรกให้ตั้งเป็น true นะครับ และรูปเห็ดที่เหลือให้เป็น false แล้วภาพ win และภาพ game over ให้เป็น false ให้มันซ้อนภาพเอาไว้นะครับ
คราวนี้ครับ เมื่อเราเขียนเสร็จหมดแล้วครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ คราวนี้เรามาลองรันดูครับ ครับ ตอนแรกเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็กด click to game ครับ มันก็จะไปหน้าคำศัพท์แล้วนะครับ เห็ดก็จะอยู่ภาพแรกเหมือนที่เราตั้งไว้นะครับ มาริโอก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพคำศัพท์ที่เราตั้งไว้อันแรกนะครับ โดยการเล่นนะครับ ผมได้ตั้งว่าตัวแรกนะครับ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นจะผิดนะครับ ไม่ตรงกับเคสที่เราตรงตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ครับ อันแรกครับเป็นรูป Apple ครับ ดูครับ เราก็พิมพ์ครับคำว่า Apple แล้วกด submit มันจะขึ้นคำว่าถูกต้องครับเนี่ยครับ message box ที่เราเขียนขึ้นมา มันก็อย่างนี้ครับ เรากดโอเค ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้ตอบผิดนะครับ ต่อไปเราลองตอบผิดดูนะครับ เราก็กด submit มันก็จะขึ้น message box ก็จะขึ้นว่าไม่ถูกต้องนะครับ เห็ดจากตัวแรกที่อยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะ visible ไปนะครับ แล้วเห็ดตัวต่อไปก็จะขึ้นมาครับ เราสามารถตอบผิดได้ 5 ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน 5 ครั้งเกมก็จะ over นะครับ ต่อไปเราก็จะพิมพ์ banana นะครับ แล้วกด submit ถูกต้องครับ เห็ดก็ยังอยู่ที่เดิมครับเพราะเราไม่ตอบผิด ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะ เราตอบถูก ภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ครับ ถ้าเราตอบผิดอีกครั้งหนึ่ง เห็ดก็จะขยับภาพก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ คราวนี้เราลอง reset นะครับ ปุ่ม reset ตรงนี้คือ จะทำให้เห็ดนะครับ กลับไปอยู่ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ครับ แล้วภาพนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพแรกคือภาพ Apple ครับ ครับ ค่าก็จะเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะกลับไปอยู่เหมือนเริ่มเกมใหม่หมดเลยนะครับ เราลองพิมพ์ครับ Apple ครับ มันก็จะไปเคสแรกครับ ที่เรากำหนดไว้ครับ นี่ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ คงเป็นเกมที่ไม่ยากนะครับ สนุกสนุกครับ เพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนใช้คำศัพท์อย่างอื่นได้นะครับ หรือว่ากำหนดให้ผิดน้อยลงกว่านี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ